ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่23นี่ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานนี่ปัญหาก็มีอยู่ว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาตสามราการได้ก็มีบรรลุมรคลในสองราการคือหนึ่งพระโสดาบัน 2, สองสกิทาคามีหากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดแบบนั้นว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดสังโยน์สามระการได้แต่ว่าพระสิธาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าคุณเยะว่ากันไปทิงจริยาจริงๆถ้าโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกันแต่ว่าการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสิธาคามี <c oughs> เพราะว่าท่านสิกิตาคามมีนี้มีอารมณ์ละเอียดมากเอาไว้พูดกันทีหลัง <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ขมัระโสดาบันก่อนหรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นพระโสดาบันคำว่าองค์ในที่นี้อาตมาขอแปลว่าอารมณ์คือด้คนที่จะเป็นพระโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ เือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจสองเคารพพระธรรมสามเคารพพระอริยสงฆ์ทั้งสามไปจากประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงด้วยปภาษาทะภาษาธาในแปลว่าความเลื่อมใสทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมากตัวอย่างบุคคลที่เป็นระโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็มีท่านสุภาพุทธกุธิเป็นต้นแต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นมโสดาบันก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าท่านสุภาพุทธกุธิแสดงออกชัดเจนมาก อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบสําหรับท่านสุป,ปาพุทธกุฏินี่มีาการทดสอบจากพระอินทร์เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าสแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดที่หนึ่งที่อาตรมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้นังสือมากลางจำสถานที่ไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าเทศที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มากท่านสุป,ปะพุทธกุธิท่านเป็นโรคเรื้อนและก็เป็นขอทานขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจรารณาดูว่าคนขอทานก็ดีแถมเป็นโรคเรื้อนด้วยเห็นไปบรรดาประชาชนร่างกายปกติหรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกันเราจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหมก็ขอตอบด้วยความจริงใจก็อาตมาเองว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้อายเขาเกรงบารมีของเขาบารมีคือความดีด้วยความร่ำรวยเขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุป,ปาพุทธกุติเป็นโรคเรือรเร้อนด้วยโรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขาเป็นอนุวาท่านสุป,ปาพุทธกุติเดินไปเห็นพระพุทธเจ้าก,กำลังเทศแล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศอยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาแทนบริษัททุกท่านความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดาเรื่องการศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่สนใเรื่องฐานะในการโปรดเธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าได้แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษคนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบเอาม่านบางสักสิบชั้นยี่สิบชั้นนั่งกันฟ้านั่งหลังเขาก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้วเสียงขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้วจะถึงเขาเสมอ และก็มีความชัดเจนแจ่มใสท่านสุป,ปาผูทธาโกฏินี่ก็เช่นเดียวกันฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ยืนนั่งไกลสกลายไกลจากคนอื่นแต่ก็ฟังในชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในบัธรรมทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศโปรโดความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่านั่งฟังเฉยๆเดี๋ยวฟังแต่เรื่องท่านที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบบรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วยเสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเรานี้ดีหรือไม่ดีถ้าดีเราขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านสุป,ปาพุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านบรรลุปโสดาบันหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพัก,กวันก็เสด็จกลับแล้วก็อันดาประชาชนก็กลับท่านสุป,ปาพุทธกุฏิก็กลับกลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตอนอาศัยอยู่ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครู มีปีติคือความอิ่มใจมากที่ฟังวัธรรมเทศนายขงองค์สมเด็จพระผูทมีพระภาคจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมใจถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานและก็เป็นโลกเรือนแต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นปะโสดาบันท่านจะดีใจมาก ยิงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาธก็กราบทูลใน้ส,งส่งทราบตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาเจ้าทันทีแต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ <c oughs> ซึ่งลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ตอนนั้นเห็นจะเป็นตัวเขียว เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินท์ตัวเขียวพระอินก็ถามว่าสุปาพุทธกุติถ้าผู้ภาษาไตยก็ต้องเรียกว่าท่านสุปาพุทธหรือเธอสุปาพุทธขี่เรือนกุตินี่ก็แป่าโรคเรือนว่าสุปาพุทธกุติหรือท่านสุปาพุทธขี่เรือนเวลานี้เธอจะไปไหน อาตมาใช้สั์ผิดไปนิดคำว่าเธอก็ต้องไม่ไม่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรสุปาบุท t กุติก็กลับบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอินทร์ดัานถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไง่า่ก็บอกว่าวานนี้เราฟังเทศเราได้เป็นระโสดาบัน วันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักกวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบพระอินทร์ก็ตั้นก็วิสูตรกำลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป็นะโสดาบันเวลานั้นท่านเป็นระโสดาบันเหมือนกันก็ทราบาาบุคคลมโหสถที่เป็นะโสดาบันมมีกำลังใจแบบไหนยิ่งบอกว่าสุปปาพุทธกุติหนึ่งเธอเป็นโรคเรื้อนสองเป็นข้อถานยากจน ถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตามเราจะบันดาลให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อนเรจะบันดาลทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐีท่านสุปาพุทธาก็ถามว่าจะพูดอย่างไงท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้ พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบันดาลให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสะสวยแล้วก็จะบรรดาลทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไหรก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมดพอพูดจบท่านสุป,ปาพุทธกุิก็ชีหนา้า ว่าพระอินทอยจนถอยไปการกล่าวคำอย่างนั้นไม่มีสมหรับเราเรามีความเชื่อเรามีความเรื่มใสในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์แน่นอนที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจนสำหรับโลกยยรัพ์ยเราจนจริงแต่เรามีความอุดมสมบูรณ์อริยรัพย์คือคุณธรรม เธอท่านยังถอยไปเท่านี้พอพระอินทร์ท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นประโสดาบันแน่เ้าก็หลีไปเที่ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นการเปรียบเทียบของเกิดกาลังใจของบรรดาแทพุทธบริษัทว่าการที่แต่ฟังเทพมาแล้วก็ดีและเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้นรกก็ดีกําลังใจของท่านมีความมั่นคงแบบสุปาพุทธกกุฏิไหม สำหรับพระสงฆ์บรรดาแทนพุทธบริษัทก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าคนที่เปประสดาบันและจะเลื่อมใสพระหมพระเหลืองเสมอไปมีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดีตัวอย่างพิสูจน์ชาวโกสัมพีทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟังพรนษานั้นพระพุทธจเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นเลีกไปเสียไปป่าดิรายกะ ไปโปรดช่างในรายะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ชีวบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระสงสวัสดิ์ทลี่หพีกไปพระพระทะเลาะก,กันในเมืองนั้นท่าบอกว่ามีพระอริยเจ้าที่เป็นครวัตที่เป็นชาวบ้านนะชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ปะโสดาสิกิทาคานาคานับจานวนแสนคน ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาให้พระพวกนั้นกินเลยพระผู้นั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอริยอริยเจ้าเท่านั้นทั้งนี้เพราะอะไรพระอริอยระยมมีความฉลาดไม่ใช้สั์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงยังไงยังไงก็เกรงใจพระเหลืองอย่างนี้มันไม่ถก กรวมความว่าคนที่เป็นระโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป <c oughs> มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ความจริงใจใคล้ายกับสุปะเหมือนกับสุปะพุทธกุฏิทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนดูกำลังใจของท่าน แต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะเอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้านในเมืองโกสัมพีดูว่าถ้าดีสมคลลวรเราก็ยอมรับนับถือถ้าเห็นว่าดีไม่สมควรก็ไม่ต้องให้อะไรกินเลยแบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีก็แล้วกัน เนต่อไปตามองตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นประสดาบันทรงสินห้าบริสุทธิ์ผุดพองแต่ว่าตามมาพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นประสดาบันคือพระอริยเจ้าเบื้องตนไม่ทรงแต่สินห้าอย่างเดียวคือมายความมีกำหมดสิบเข้าครอบงำด้วย คือว่ากำบทสิบนี้มีกันในใกำลังใจของท่านโดยจะเห็นว่าคนที่เป็นปโสดาบันอย่างนาวิสาขาก็ดีอย่างใครก็ตามเถอะมีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่งหมายความว่าพระเจ้าจะมีความอดอยากประการใดก็ตามทีถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เกินวิสัยให้อย่างนั้น น้นตามพระวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบังคับพระว่าถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามขอของใช้จากท่านที่เป็นะเสขาบุคคลหัลือในตรกูลที่เป็นะเสขาบุคคลคำว่าเสขาที่บรรดาแทนพุทธบริษัทแปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่อาเสขา แปลว่าไม่มีการศึกษาแล้วทั้งคำมาเสขาก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบันและพระสีทาคามีและพระนาคามีอย่างนี้เรียกว่าพระเสขาบคุคคลถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขาบคุคคลคือไม่ต้องตัดกิเลสต่อไปกิเลสหมดแล้ว นรื่จะเ็นได้ว่าแต่กูลที่เป็นมโสนดาบันบรรเทาความโลภก,การบรรเทาความโลภในบรรดาแทนพุทธบริษัทเมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไรจิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ความโลภนี่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติเว่าคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำ อารมณ์นี้ไม่มีตั้งแต่เบื้องต้นของปะโสดาบันเมื่อเป็นปะโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ความโลภคาว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะคําว่าแต่ว่าเราเฉพาะโลภโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบทําไม่มีในปะโสดาบันแน่แต่ว่าการต้องการความร่ํารวยในทรัพย์สินยังมีอยู่ แด้วรการร่ำโดยได้สัมมาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตหากินได้ความสุจริตด้วยบระการน้งป่งยังมีอยู่สำหรับพระโสดาบันอาการอย่างนี้พระบันดาแต่พุทธบริษัททุกท่านจะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงสินห้านั้นไม่ถูก ยิ่งแม้บาลีบา,บางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่สินห้าโดยเฉพาะก็ตามอันนี้ความมั่นคงท่านมีแน่การรักษาสินห้าแต่ว่าโสดาบันไม่มีเฉพาะสินห้าแน่ในสินห้ามีบอกว่าอธินาธามนาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม กายงดเว้นเฉยๆอารมณ์ก็ยังหนักอยู่นี่สำหรับแต่กูลที่เป็นโสดาบันมีความมั่นคงในทานบารมีจะเห็นว่าทุกคนในวสดาบันเนี่ยไม่มีอาการหวงด้านบุญกุศลแม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้นี่เป็นข้อหนึ่งที่จะพิจารณาได้ว่าระโสดาบันก็มีกำหมดสิบข้อ นี่ที่เรียกว่ามโนกรรมข้อที่หนึ่งเข้าไปรประสานอยู่อย่างมาก <c oughs> และอีกรายการหนึ่งสำหรับรโสดาบันเจนได้ชัดว่าโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาความโกรธแต่อาจจะบรรเทาความโกรธน้อยกว่าสสกิทาคามีคนที่เป็นปโสดาบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพิจรารณากันได้จากอารมณ์ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสูจน์กำลังใจของท่านเองเพราะอาตมานาสงสัยว่าเวลานี้หลังจะก,กึ่งพุทธประการมาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความแกล้วกล้าในการบำเพ็ญกุศลกันมาก ไม่ใช่ว่าจะทำบุญเฉพาะวัดท่าสูงไม่ใช่อย่างนั้นหลังจะเก,ก่งพุทธการแล้วหลายปีอาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพระกรรมฐานก่อนหน้านั้นหลายปีถ้านดังหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก,ก็ดีถึงวาระสำคัญวันความของพุทธศาสนาก็ดี ื่อพระองค์ใดที่มีความดีคนนี้ก็ยอมรับนับถือได้ท่านก็ไปจะเป็นตับร,รถเป็นสิบสิบคันไปรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จํากัดการทอดกระถิง่งการทอดผาป่า,ปาในการก่อนไม่มีการสู้ทรามากมายอย่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปกันหนักแล้วก็บรรดาที่วัดไหนมีการจัดสอนพระกรรมาฐาน ท่านก็ไปขนาดหนักนี่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐานแต่ละวัดไม่ขายคนที่จะเริญพระกรรมฐานถ้าเป็นวันสําคัญวัดไม่พอจะบรรจุคนนี่กาลังใจขวัญดาต่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่าน ที่จะเข้าไปถึงพระโสดาบันสีธาคามีคงมีไม่น้อยแต่ก็มีบางท่านนี่อาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันน่ะเป็นยังไงอาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหลายคนที่มาหาตมาถามนิปฏิปทา,าของท่านแห่งความนิ่มนวลของจิตมีความเยือกเย็นของอารมณ์ ก็ชักสงสัยว่าท่านบุนีมหนึ่งไม่ลืมความตาย 2. มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง 3. มีศินห้าบริสุทธิ์จริงนี่นก็สมีอารมณ์กัมมบสิบเข้ามาแทรกใจอยู่มากและมีความเห็นผูกคือไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คันลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรงๆในที่สุดก็รับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้นที่ท่านรับแต่ถ้าไม่รับอาตมาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นพระโสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้นคุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงว่าความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ควรจะยอมรับนับถือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นิ่มตรงไป เรียบเคียงไปให้เจ้าของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัวแต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่อาตมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี่ฉลาดทั้งหมดคนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้คนนึงยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาด แต่ความจนแล้ความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจําเป็นพูดไปก็มากเวลามันลายมันใกล้จะหมดในที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริงนี่สำหรับบุคคลผู้เข้าเขตประสูดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจารณากำลังใจตามนี้นะคนที่เข้าเขตก็ประสูดาบัน อันดับแรกย่างเขาโ่โคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานในจิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเหมือนกับลำลางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน้อน,นอยู่ฝั่งโน้นยังจะถือว่าเป็นบะโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้เป็นโลกิยผโ้ทรงฌานเฉยๆก็ไม่ถูกระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกุตระท่านเรียกว่าโคตรภูยานตอนนี้กำลังใจจะรักปณนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เปน็นเทวดาทั้งผมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานตอนนี้เป็นโคตรภูยานหลังจากนั้นมารลมเข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมานั่นมีความรู้สึกในไดนค้ความโลภความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธ,ธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดของคนอื่นใดไม่มีอีกแล้วจิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธ,ธรรม แล้วก็บราการที่สองกำลังของความโกรธความโกรธที่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมากความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามากแล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิมแล้วก็หายเร็วต่อมากำลังของความหลงไอ้ความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในวสดาบ,บันอยู่บ้างแต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว,ว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าจิตใจไม่รมทรงตัวถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามึ้นได้ทิพยคุยานเวลานั้นความเป็นทิพยก่อนท่านมาก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพะพนิพานเลยจีนเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรมพอจิตเข้าถึงโคตรภูยานจะสามารถเห็นนิพานในชัดเจนแจ่มใสามากสำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพานได้อย่างเก่งก็ไปถึงพรมชั้นที่สิบหก้อรูป,ประพรมพอกำลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตน,นิพานได้สบายแล้วก็สําหรับท่านที่บอกว่านิพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนาะถ้ากิเลสหนาะมันบังใจจิตสกปรกไม่สามารถจะไปได้อรบ,บินดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่านเวลานี้มองดูเส้นคนณิการรกบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดา่ต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี